เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันเห็นปากกาทำนายว่าหากใครคิดหรือขอสิ่งใดก็จะได้ตามที่ตั้งใจ ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคนภายในบ้านที่เป็นคนอายุน้อย ระยะนี้คุณมีเกณฑ์อาจจะได้ไปเที่ยวในที่ไกลๆเพื่อพักผ่อน นอกจากนั้นความมีเสน่ห์ของคุณจะส่งผลทำให้คุณได้โชคได้ลาภที่มาจากเพศตรงข้าม ความรักคนโสดระวังใจของตัวเองดีๆ เพราะไม่แน่คุณอาจได้เพื่อนมาเป็นแฟน ดูแล้วคุณน่าจะมีใครอยู่ในใจแล้วก็เป็นได้ ส่วนคนมีคู่ให้ระวังความห่างเหินที่อาจส่งผลทำให้ชีวิตคู่เกิดปัญหา เวลาเกิดปัญหาหรือทะเลาะกัน คุณควรค่อยๆพูด ค่อยๆจา อย่าพยายามพูดอะไรที่ไม่คิด ไม่งั้นมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะเลิกรากัน การเงินถือว่าดีมีรายรับเข้ามาเยอะ และจะมีความคล่องตัวเป็นพิเศษ ในช่วงนี้คุณจะมีโชคมีลาภที่ได้มาจากความมีเสน่ห์ ด้านการงานระวังจะมีปากเสียงกับหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงาน รวมถึงเขาเหล่านั้นอาจเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากคุณ ดังนั้นการใช้สติจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากในการตัดสินใจทำอะไร ในระยะนี้หากใครคิดจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆ สามารถเริ่มต้นและลงมือทำได้เลย เลขมงคลให้โชค 03 56 79 80 และ 83 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ